If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆ มากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น เอลลี่เมลนายทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว ตอนนี้ผมโฟกัสแต่อนาคตข้างหน้า เอลลี่เมลนายมิดฟิลด์มาเสียของอาร์เซนอลออกมายืนกราน ความขัดแย้งตอนไม่ได้ย้ายทีมเมื่อซัมเมอร์เป็นอดีตไปแล้ว โดยตอนนี้เขาจะคิดถึงแต่อนาคตเท่านั้นดราม่าเล็กๆ ตอนตลาดซัมเมอร์ เมื่อเมลนายโพสต์ข้อความวิงวอนให้ต้นสังกัด ปล่อยเขาย้ายทีม หลังจากเอเวอร์ตันยื่นข้อเสนอเข้ามา แต่สุดท้ายสโมสรรั้งตัวไว้ไม่ยอมให้ย้ายทีม สร้างความไม่พอใจให้นักเตะเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามสถานการณ์ของเมลนายดีขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดได้รับโอกาสเล่นเป็นตัวจริง เกมชนะวัตฟอร์ด 1-0 เมื่อสุดสัปดาห์ และทำผลงานได้น่าประทับใจ กองกลางทีมชาติอังกฤษทำผลงานได้โดดเด่นในเกมดังกล่าว โดยชนะการดวล 6 ครั้ง แท็กเกิล 5 ครั้ง และผ่านบอลแม่นยำ 85% เมื่อถูกถามเรื่องความสุข เปรียบเทียบกับเมื่อตอนซัมเมอร์ เมลนายตอบว่า ทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว ผมตอนนี้แค่คิดเกี่ยวกับอนาคตกับสิ่งที่อยู่ข้างหน้า มันยอดเยี่ยมมากที่ได้เล่นในวันนี้ ได้มีเวลาลงเล่น ผมหวังว่าจะมีอะไรอีกมากตามมา เวนเกอร์ไอเดียบรรเจิด แนะแก้เกมไม่มีลูกทุ่มเพื่อเร่งสปีดเกม อาร์แซนเวนเกอร์แนะเปลี่ยนแปลงกติกาฟุตบอลจากเดิม ที่มีลูกทุ่มเมื่อบอลออกข้าง กลายเป็นลูกเตะเข้าสนามคิกอินแทนที่เพื่อเร่งความเร็วของเกม เวนเกอร์อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลผู้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาฟุตบอลนำเสนออีกแนวคิด ที่เขาเชื่อว่าจะทำให้เกมการแข่งขันเป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุผลที่ว่าเหล่าเด็กๆในอีกเจเนอเรชันมีความอดทนน้อยลงกว่าเดิม นั่นหมายความว่าฟุตบอลจำเป็นที่จะต้องปรับตัวสำหรับกลุ่มเป้าหมายเหล่านั้น โดยลูกคิกอินนับเป็นหนึ่งในหลายแนวคิดที่เวนเกอร์นำเสนอ โดยมีรายละเอียดว่าให้นำลูกมาตั้งเตะที่เส้นข้างสนามภายใน 5 วินาที เมื่อบอลออกจากสนาม แทนที่การทุ่มบอลตามปกติ ผมคิดว่าในมุมมองด้านกฎของฟุตบอล เรายังเหลือที่ว่างที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ บางทีคุณอาจจะให้คะแนนต่อผู้เล่นแนวรุกมากขึ้นในกฎล้ำหน้าก็ได้ พวกเขากำลังทดสอบมันอยู่ในเวลานี้ เวนเกอร์กล่าวในงานอีเวนต์ Twining Project เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา แต่การทดลองดังกล่าวต้องหยุดลง เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อ การแข่งขันในระดับเยาวชนมีอันต้องถูกยกเลิกไป ตอนนี้เรามี2เหตุการณ์ที่เอาไว้ถ่วงเวลาได้มากที่สุด นั่นก็คือลูกทุ่มและลูกเตะมุม รวมไปถึงลูกตั้งเตะจากประตูเป็นส่วนน้อย เป้าหมายของผมคือการทำให้เกมฟุตบอลเป็นไปอย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น บางทีลูกทุ่มอาจจะเปลี่ยนไปเล่นด้วยเท้าภายใต้เวลา 5 วินาทีอะไรทำนองนั้น แต่มันต้องได้รับการทดสอบเสียก่อน และได้รับไฟเขียวจาก IFAB หรือบอร์ดสมาคมฟุตบอลนานาชาติ ดังนั้นเราจึงต้องพิจารณาหลายปัจจัย แต่ไม่ได้มีอะไรให้เราปรับเปลี่ยนได้มากนัก มันเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำให้เกมมีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เด็กๆในเจเนอเรชันใหม่มีความอดทนน้อยลงกว่าเดิม เราประจักษ์ได้ในเยาวชนอายุระหว่าง 12-18 ปี พวกเขาไม่ได้นั่งเฝ้าหน้าจอครบ 90 นาทีอีกต่อไปแล้ว เมื่อมีโทรศัพท์มือถือ นั่นทำให้เราต้องปรับตัว อาร์แซน เวนเกอร์ ผมเสียดายและน่าละอายที่สุด คือการที่อเนลกาต้องออกจากทีม อาร์แซน เวนเกอร์ อดีตตำนานกุนซืออาร์เซนอลออกมาเผยว่า นิโคล่า อเนลกาคือนักเตะที่เขาเสียดายที่สุด ที่ต้องจำใจขายออกจากสโมสร อดีตกุนซือวัย 72 ปี ย้ายออกจากทีมเอมิเรตส์สเตเดียม เมื่อซัมเมอร์ปี 2018 หลังจากอยู่คุมทีมมายาวนานถึง 22 ปี และเปลี่ยนอาร์เซนอลให้กลายเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลสมัยใหม่ ถึงแม้ในช่วงครึ่งหลังที่ปืนใหญ่ เขาไม่สามารถปั้นทีมตามความสำเร็จของทีมเงินถุงเงินถัง อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และเชลซีได้ทัน นั่นเป็นเพราะหนี้สินที่ผู้บริหารได้สร้างไว้สมัยที่กู้เงินมาสร้างสนามฟุตบอลแห่งใหม่แทนที่ไฮเบอรี่เดิม ที่ผมเสียดายและน่าละอายที่สุด คือการที่อเนลกาต้องออกจากทีม เวนเกอร์กล่าว เขาสามารถก้าวขึ้นมาเป็นคนที่พิเศษได้ ถึงแม้เขาจะลงเล่นมากกว่า 13 ทีมก็ตาม ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับ @ingo88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แมตต์ไรอัน ผมรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม แต่ผู้จัดการต้องตัดสินใจสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทีม แมตต์ไรอัน นายทวารของเรอัลโซซิดาดยอมรับว่าตัวเขารู้สึกผิดหวังกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเมื่อซีซั่นที่แล้ว ไรอันเสียตำแหน่งให้กับโรเบิร์ตซานเชส ก่อนที่จะถูกปล่อยออกมาให้อาร์เซนอลยืมตัวในครึ่งซีซั่นหลัง สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจมากที่สุดที่ออกมาจากปากของเกรแฮม เขาบอกว่าผมสามารถมองหาที่อื่นได้เลย มันทำให้ผมไม่ทันตั้งตัว ผมรู้ว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพของผมเวลานั้น แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำอะไรพลาดมากมาย ไรอันกล่าว ผมยังมั่นใจจนจบซีซั่น ผมยังมีส่วนร่วมกับทีม และการเล่นของผม มันก็ช่วยทีมบรรลุเป้าหมายได้กับซีซั่นที่ผ่านมา แต่เกรแฮมคิดอย่างอื่น ไม่ใช่ผมกำลังหาข้อแก้ตัว แต่สิ่งต่างๆ มันทำให้ผมรู้สึกแปลกใจ และบรรยากาศที่แตกต่างออกไป เมื่อเทียบกับ3ซีซั่นก่อนหน้านั้น พวกเราไม่เคยมีปัญหากัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงประหลาดใจมาก เขาทำได้ดีที่สุดกับสถานการณ์ต่างๆ และมันก็มีเหตุผลอยู่เสมอ แต่ผมกำลังรู้สึกตื่นเต้นและผิดหวังในสถานการณ์ของผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ผมรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม เพราะสิ่งที่ผมมอบให้กับสโมสร ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมทำพลาดครั้งใหญ่หรืออะไรเลย แต่ผมเข้าใจผู้จัดการทีม ว่าเขาต้องตัดสินใจเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาและทีม มันเจ็บน้อยนิดกับสิ่งที่ผมทำเพื่อสโมสร แต่ผมไม่ต้องการพูดถึงมันอีกต่อไป มันเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ สโมสรต้องมองไปข้างหน้า และผมก็เหมือนเดิม และผมก็ยังคอยสนับสนุนสโมสรตลอดไป ในฐานะแฟนที่มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม และความสัมพันธ์ของพวกเรา สมิธโรเล่าย้อนเคยตกทดสอบฝีเท้าสิงห์ก่อนโผล่กอดซุ้มปืน เอมิล สมิธโรกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษ เปิดเผยถึงเรื่องราวในอดีต สมัยเป็นเยาวชน ว่าเคยมีโอกาสเข้าไปทดสอบฝีเท้ากับคู่ปรับร่วมเมืองของอาร์เซนอลอย่างเชลซีมาแล้ว เพลย์เมเกอร์วัย 21 ปี จากซุ้มปืนใหญ่ถูกเกเรต เซาเกต เรียกตัวจากทีมชาติอังกฤษชุดU21 ขึ้นมาประเดิมกับทีมชาติชุดใหญ่ หลังมาคัส แรดฟอร์ด ถอนตัวจากอาการบาดเจ็บ และเจมส์วอร์ดพราวที่มีอาการป่วยรบกวน แม้วันนี้สมิธโรจะสร้างชื่อกลายเป็นหัวใจในเกมรุกของอาร์เซนอล แต่กลับมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้ว่าครั้งหนึ่งเจ้าตัว เคยมีโอกาสเกือบได้ลงเอยกับคู่แค้นร่วมเมืองลอนดอน อย่างเชลซีในสมัยวัยละอ่อน ใช่แล้วตอนที่ผมจะมาที่อาร์เซนอล ผมได้เข้าไปทดสอบฝีเท้ากับเชลซี ผ่านเพื่อนร่วมทีมในละแวกบ้านของผมคนหนึ่ง ดาวเตะกันเนอร์กล่าว เขาทดสอบฝีเท้ากับที่นั่นอยู่แล้ว และก็ช่วยคุยให้ผมได้เข้าไป ผมไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีไหนช่วยผม แต่สุดท้ายผมก็ได้ไปทดสอบที่เชลซีและก็ไม่ผ่าน ตอนนั้นมันทำใจลำบาก อายุก็ยังน้อยอยู่ แต่ผมก็เข้าไปที่อาร์เซนอลทันทีเลยหลังจากนั้น โชคดีที่ผมได้เข้าทีม และผมก็ไม่เคยมองย้อนกลับไปอีกเลยหลังจากนั้น สื่อเผยตัวแทนวลาโฮวิชไม่ยอมรับสายปืน จาลูก้า ดิมาซิโอ นักข่าวดังจากสกายสปอร์ตอิตาเลีย เปิดเผยว่าอาร์เซนอลพยายามจะติดต่อดูซานวลาโฮวิชกองหน้าฟิออเรนติน่า แต่ตัวแทนไม่ยอมรับสาย หัวหอกรายนี้ปฏิเสธที่จะต่อสัญญาใหม่กับทาวิโอลาและสัญญาปัจจุบันของเขาก็จะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2023 ตามหลักแล้วฟิออเรนติน่าหวังจะขายเขาให้กับลีกต่างแดนในเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์ในราคา 80 ล้านยูโร ความกังวลของพวกเขาก็คือดาวเตะทีมชาติเซอร์เบีย จะบรรลุข้อตกลงกับยูเวนตุสแล้ว และปฏิเสธข้อเสนอจากทีมอื่น คล้ายกับกรณีของเฟเดริโก เคียซ่าและมานูเอล โลคาเตลลี่ ล่าสุด ดิมาซิโอ จากสกายสปอร์ตอิตาเลีย รายงานว่าปืนใหญ่ หวังที่จะเซ็นสัญญากับวลาโฮวิชในเดือนมกราคม ซึ่งอาจมีราคาที่สูงถึง 80 ล้านยูโร อย่างไรก็ตาม ในขณะที่ปืนใหญ่กำลังเจรจากับฟิออเรนติน่า พวกเขากลับไม่มีความคืบหน้า เนื่องจากเอเย่นต์ของวลาโฮวิชไม่สนใจ แม้กระทั่งจะรับสายโทรศัพท์เมื่ออาร์เซนอลโทรเข้ามา สโมสรจากลอนดอนเหนือ พร้อมจะนำเสนอวิสัยทัศน์และแผนงาน แต่ตัวแทนของเขากลับทำให้การย้ายทีมดังกล่าวไม่เกิดขึ้น สเปอร์อาจมีโอกาสมากกว่าแล้วในตอนนี้ เนื่องจากมีอันโตนิโอคอนเต้เป็นกุนซือแล้ว ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีกับแอดอินโก88 โปรโมชั่นดีๆมากมาย สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย